ทุกๆคนเหนื่อยไหม ไหวไหมครับ จงเชื่อมั่นว่า เราจะผ่านค่ำคืนนี้ไปได้ เราขอให้ทุกคนต้องชูมือขึ้น เป่าประกาศให้พวกมันรู้ดังๆว่า เราเป็นผู้บริสุทธิ์เราเป็นประชาชน เราเป็นผู้บริสุทธิ์เราเป็นประชาชน
คิดถึงเขามากก็ มันเหมือนถ้าตัวเองนะแบบ มีรูปน้องสาวเขาแต่งนี่แหละตลกมาก นี่รูป ที่น้องเขาแต่ง นี่สยาม
อืม
เขาก็รับไหว้น้องเขาเท่าไหร่รู้ไหม20 บาท
20 บาท
20 บาท บอกว่า เอาไปทำทุน อุ้ยแม่เก็บทุกอย่างเหรอลูก เนี่ย สยาม คือ สยามเป็นคนที่ อะไรอะละเอียดอ่อนกับชีวิต อยู่ที่ไหนก็ยังอยู่ในใจแม่เสมอ รักเป็นห่วง
ตอนเด็กๆเขาโดนรังแกบ่อย ช่วงมัธยมอะเนาะเขาโดนรังแกโดนเพื่อนรังแกโดนเพื่อนแกล้งโดนอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าพอเพื่อนชอบอะไรเขาก็จะชอบด้วยมาเปลี่ยนไปจริงๆก็คือช่วงที่เล่นละคร ว่าเขาก็ได้ไปอยู่ในกลุ่มนี้มากขึ้นเขาก็ได้รู้จักกับคนหลากหลายมากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะเขาก็เลยไปทางนั้นเลย จะมุ่งไปในเรื่องของการเมืองอย่างเดียวเลย อย่างเงี้ยค่ะ
พวกมันมาถึงกันแล้ว มันมาจากทุกมุม ตอนนี้มันได้ล้อมพวกเราไว้ แต่เราก็ไม่กลัว
พอเสียงปืนก็โดดเลย
พร้อมจะอยู่กับพวกเราไหมครับ พร้อมจะสู้ไหม ประกาศให้รู้เลยว่า มันจะมาจากทางไหนไม่ว่าจะเป็นลูกเสือชาวบ้าน นวพล หรือกระทิงแดง ขอให้ครับว่า
แสดงละครเหตุการณ์6
เออ ใช่
ตุลา
เออแม่ก็เปิด ฟังเสียงเขาเดี๋ยวจะหาที่ลุงสนามหลวงพูดกับเขานะ
เอ๊ะทำไมเสียงมันเป็นเหมือนเอ็กโคฮะ เหรอครับ
เนี่ยครับเนี่ยไอ้
เสียงมัน สะท้อนมันจะสะท้อนเหมือน
ที่จริงอะแม่ทำไม่เป็นเลยนะเปิดไม่เป็นเลยนะ
ที่คุณป้าย
ก็ทำไปเรื่อยๆหรือก็ไปกดเจออะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออ เจอทีก็เอาไปให้พ่อดูบอกว่าเฮ้ยเขายังอยู่นะอะไรอย่างเงี้ย
การเอามารวม
อืม
แต่เราก็จะไม่บอกเขาหรอกนะว่าคลิปเก่า
เพื่ออะไร ที่เราเรียกร้อง
<laughs>
แต่ทำไมไม่บอกพ่อ
ออกความคิดเห็น ว่าเข้าใจในหลักการว่า
โอ้ที่รู้ใหม่ๆนะพ่อร้องไห้อ่ะ เออแม่บอกเฮ้ยใจเย็นๆเรายังไม่เห็นกับตา อย่าไปลงความเห็นว่ามันตายแล้วไม่อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย บางทีคนบ้าก็พูดเรื่อยเปื่อย
เมื่อเราได้
เออ
แล้วเมื่อ
แต่แม่ไปไหนไปทำบุญก็ให้ นึกให้สยาม สยาม แม่ทำบุญให้วันนี้นะก็จะบอกอย่างนี้ทุกครั้งไปแต่ที่คนพูดให้เราน้ำตาร่วงก็มีนะบอกว่า เออ เขาตายไปแล้วล่ะเขาโดนเขาอุ้มมาจาก อะไรอ่ะฝั่งนู้นนะ เออเนี่ยไม่ต้องห่วงหรอกถ้าลงมาอยู่ในนี้คงตายแล้วอะไรเงี้ยแม่ก็เลยว่า คุณเห็นกับตาเราก็จะเชื่อนะ
อืม
เธอมาพูดอย่างเงี้ยเราเสียใจอยู่แล้วมันก็แย่ลงไปใหญ่อ่ะ
อืม
มัน
อันนี้คือมีคนพูดให้ฟังใช่ไหม
เธอมีคนพูดให้แม่ฟัง คิดให้มันดูดีไว้ก่อนดีไหมลูก
เออ
ใจไปคิดว่าเขาไปจากเราคิดว่าเขาต้องอยู่
อืม
เออเขาดิ้นต้องหลายปี
อืม
ยังดิ้นมาได้ใช่ไหมคนเราถ้าไม่ถึงคราวก็คงไม่ตายหรอกนะ
อืม
เออคิดว่าสยามคง ไม่เป็นคนอายุสั้น
อืม
เหมือนกับแม่ <laughs> แต่อยู่เจอหน้ากันทุกวัน ไม่คิดหรอกว่าเขาจะไปจาก
ทุกๆคนเหนื่อยไหม ไหวไหมครับ ถ้าไม่เหนื่อยและยังไหว ก็ขอให้พี่น้องคนอย่าหวั่นไหวกับข่าวลือใดๆที่เกิดขึ้น จงเชื่อมั่นว่า เราจะผ่านค่ำคืนนี้ไปได้
ผมไม่รู้การมีความหวังหรือการสิ้นหวังมาแล้วมันเจ็บปวดมากกว่ากันการมีความหวังว่าวันหนึ่งเขาจะเดินเข้ามาในบ้านแบบ อย่างคุณแม่เขาก็จะแบบเห็นไหมจัดงานวันเกิดให้พี่ไอซ์ เพื่อแบบมา เหมือนมันเติมช่องว่างอะไรสักอย่าง จริงๆเราเหมือนเรารู้อยู่แก่ใจแล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่แค่เราจะรับมือกับมันยังไงแล้วเราคือเรื่องพวกนี้มันไม่ <laughs> ผมไม่รู้จะอธิบายยังไง เหมือนแบบ
โอ้ย คือ เจ็บปวดได้จริงๆ ตอนนั้นยอมรับเลยว่า ทำไมคดีนี้ร้ายแรงเนาะ112นี่ร้ายแรงแม่ก็ไม่รู้ว่ามันจะมีความหมาย สำหรับคนอื่นมากน้อยขนาดไหนแต่แม่ว่า มันเป็นคดีที่ ไม่ถูกใจพ่อพ่อก็ให้คนอื่นพี่ใหญ่มาตามดูแลสอดส่องพูดจาไม่ดีก็ตีปากเงี้ย น่าจะเป็นอย่างนั้น น่าจะเป็นอย่างนั้น ไอ้นี่ก็หัว คืออยากจะรู้ความจริงไงไปล้วงลึกก็ไปลึกก็ไปลึกไปลึกมากูก็เลย เอาคดีให้ซะเลย แปลกใจอยู่ที่เมื่อวันศุกร์ตำรวจสันติบาลมา2 คนไม่บอกแม่ก็ว่าตำรวจสันติบาลหรือเปล่าเนี่ย ไม่ใกล้หรอกไม่ใช่หรอกแต่ใกล้เคียง เอาพูดยังไงเนี่ย แต่ <laughs> ไม่ใช่แต่ใกล้เคียงไอ้ที่มาถามนี่จะช่วยตามหาหรือเปล่า แม่ก็ว่างี้ เปล่าครับ <laughs> เอา ไม่ช่วยตามหาแล้วจะมาสนใจตรงนี้ได้ไงนายให้มาไอ้นายให้มาเนี่ยนายเนี่ยคนหรือหมา <laughs> อะไม่หมาก็นั่นแหละ เห็บหมา <laughs> โอ้ยตอนที่ตามใหม่ๆนะ คือ ดักหน้าดักหลังแล้วรถมาเฝ้านี่ แล้วแม่บอกลูกเขยแม่ ลูกเขยแม่มันว่าไงรู้ไหม แม่ใครเหอะจะมาตามแม่ไม่ใช่ไอ้ ไอ้ก็คือสยาม ถ้าตามไอ้ก็ไปอย่างหนึ่งจะมาตามแม่ทำไม ก็ตามแม่ให้ได้ลูกไงล่ะ นะใช่ไหม <laughs> โอ้ใจไม่ดี กลางคืนก็เข้ามานะ กลางคืนก็เข้ามา บอกว่า มาหาสยามครับ มาหาทำไม สยาม เป็นอะไรกับสยามที่มาหาสยามเป็นเพื่อนครับอันแน่โกหกเราอีกแล้ว ถ้าเป็นเพื่อนแล้วทำไมไม่รู้ว่าสยามไม่อยู่ เป็นตำรวจก็บอกมาเถอะแม่ว่างี้ ตอนนั้นแม่โกรธสั่นเลยเพราะว่ามันมืดแล้วไงมันจะมาเอ้าเห็นแฟนเขาเดินขึ้นลงแน่เฝ้ารู้แหละเฝ้าก็เดินขึ้นมามันต้องมาแอบดูตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้ตอนนั้นแม่ไม่มีกล้อง ก็บอกว่าเอ้า น้องเขา เข้ามาดูไหมล่ะไม่เข้าครับ เราก็เชื่อว่านายเขาแรง แรงกับคนที่เห็นต่าง แรงกับคนที่ไม่เห็นว่าเขาดี หรือ ไงอะประชาชนตัวน้อยอะ
คิดว่าเขาคงยังจับจ้องจับตาเราดูเราอยู่แหละ ชินนะพูดจริงๆนะมันหลายปีแล้วอะนับตั้งแต่ปี57 มันก็ผ่านมา7 ปีแล้วเนาะ7-8 ปีที่เราเจออะไรแบบนี้ แต่ที่ไม่ชอบใจคือการที่ไปโรงเรียน คือมันเป็นสถานที่ทำงานของเราอะ แล้วคือเราไม่เคยเล่าเรื่องเนี้ยให้เพื่อนร่วมงานฟัง เพื่อนร่วมงานไม่เคยรู้ ไม่รู้เลยใครอะใครเนี่ยเขาเรียกมึงให้มึงไปหาเอาไปไปไปก็เดินไป แล้วก็มองใครวะตัวเราอะยังไม่รู้เลยว่าใครแต่เขามาพูดอ้าวนั่งก่อนสิเนี่ยแล้วเขาก็มาถึงก็ถามหาเรื่องพี่สยามเลยรู้ไหมว่าเขาอยู่ไหนบอกพี่มาเถอะบอกอ้าวไม่รู้จริงๆคือเราไม่รู้ก็คือไม่รู้อย่างเงี้ย
จิตวิญญาณที่มีจริงหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่มีจริงก็คงจะไปปกปักรักษาสยามให้แม่ ก็ยังบอกว่าสยามความดีที่หนูทำมันจะต้องคุ้มครองตัวหนูไปนะ แต่ที่คนที่ทำมันกำลังเริ่มรับกรรมแล้ว คิดถึงสยามตลอดเวลา
พูดไม่ออก
พูดไม่ออก สยามก็รักแม่แม่ก็รักสยามวันนี้วันเกิดสยามนะ ทำให้เต็มที่ ขอให้บุญกุศลวันนี้ทำให้ เจอตัวแล้วก็ เจอกันทุกวัน
คุณจะร้องไห้ไหมเนี่ย
ไม่นาน เราคงได้เจอกันนะ แม่จะรอ ทุกวันรอทุกวันทุกคืน จะได้พบกัน จะตั้งใจรอ สยามของแม่
อยู่ไหน แสนไกลเพียงใด คิดถึงสุดใจ หัวใจฉันเฝ้ารำหา จากกัน รักมีร้างรา เรายังสบตากันและกันที่บนดวงดาว สักวันหนึ่งเราจะกลับมาพบกันเพื่อนรักคงไม่นานนักถ้าตีนยังเหยียบย่ำอยู่บนดิน แม้อยู่ใต้ฟ้าชะตากำหนดจากคนบนดิน ก่อนร่างจะพลิกลงดินผีเสื้อจะบินไปถึงดวงดาว สักวันหนึ่งเราจะกลับมาพบกันลูกรักคงไม่นานนักถ้าตีนยังเหยียบย่ำอยู่บนดิน แม อยู่ใต้ฟ้าชะตากำหนดจากคนบนดิน ก่อนร่างจะพลิกลงดินผีเสื้อจะบินไปถึงดวงดาวก่อนร่างจะพลิกลงดินผีเสื้อจะบิน ไปถึงดวงดาว